ครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผ่ารีดครับ ผ่ารีดครับรีดใส่ให้เต็มนะครับ เต็มข้างบนข้างล่างครับเดี๋ยวมาดูตอน สำเร็จครับ นะครับ ใส่เหลือครับเหลือท้าย กะว่าให้เหลือท้ายสักหน่อย ท้ายสักหน่อยครับก็ตัดครับ ทีหลังครับ ก็ไล่ยิงไปเรื่อยๆครับยิงมุม ยิงมุมครับ ตั้งมุมไปก่อนครับ นี่ครับ ประกอบใส่หมดครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อว่าจะเป็นไงต่อ ใกล้ความจริงครับ
เป็นไหมอีบนลากตัวนี้วะเนี่ย
ครับ งานครับเก็บงาน เก็บด้านข้างครับ เก็บด้านข้างครับเก็บด้านข้าง ด้านข้างปิดด้านข้าง ด้านข้างครับ ด้านข้าง ด้านข้างครับ ด้านข้างครับ ข้างสวยงาม ตัดหน้า หน้าก็จะมี